Seda, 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 Seda. Say hello, Auntie Thailand. Mm. Mm.
ตุบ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 
Yavaş öküz.
ใช่
Same similar. Same same same.
Eat good เลย It's 3 minutes.
Seda.
Oh my god. ก็มามาอุ้มอยู่นี่ ฮะมันร้องทำไม ฮะ อะไร มาม่าบอกว่าอย่าร้องแบบนี้ใช่ไหม มาม่าบอกว่าอย่าร้องแบบนี้ใช่ไหม
Seda. Kuku. Mm.
ตายแล้ว แล้ว ชื่อใครอยู่ในนั้นนะสาวสวยที่ไหนเนี่ยฮะ สาวสวยที่ไหนเนี่ย เซด้า โอ้ย รอน้องไปก่อนลูกรอน้องไปก่อนลูก โอเค go down เลย อย่า โอ้ย ว้าว ว้าวไม่เป็นไรลูกปัดมือสิโอเคโอเค จ้ะอุ้ย <laughs> ทางนี้ขึ้นไม่ได้เหรอต้องขึ้นทางโน้นนะคะ มันเป็นสายนะ นั่งตรงนั้นไงเหรอ ใช่ได้ ทางนี้มา ว้าว ดอกไม้สวยมากเลยเหรอ
ไม่มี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 
นี่ไงแม่ดู เอาไปสิไปเล่นสิไปสิไปสิไปเอาไปมาไม่ตามไงไป ไม่โยนใส่นะดูฮะ
ไม่
ไม้เอาไม้ไหนอะ
ไม่
ไม้เล่นน้ำเหรอ
ไม่มี
จ้า
เดี๋ยวจะไป
เซด้า ไปเอาไม้มาเหรอคะเก่งมากใช่ <laughs> ระวังตกนะรู้ป่ะ จ้ะไม่ขึ้นไปอย่างนั้นสิคะลูกเซด้าน้อยเดี๋ยวตกลงไปในอ่างลูก อาบแดดเหรอลูก อ่ะถอดทำไมล่ะลูกใส่สิลูก
ใส่หมวก
ใส่สิ <laughs> อาบแดดเหรอลูก โอ้ยนอนดูท้องฟ้าเหรอลูก <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พาเซด้าน้อยออกมาเล่นข้างนอกบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ แต่เซด้าน้อยก็งอแงนะคะ จะออกมาเล่นนอกบ้าน ตอนนี้ปั่นจักรยานอยู่ตรงนู้นนะคะ ให้ดูนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสงกรานต์แล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องเซด้านะคะ น้องเซด้าจะอายุ2ขวบแล้วนะคะทุกคน หนาวอ่ะลูกใส่หมวกด้วยนะคะลูกโอเคขี้มูกไหลแล้วเห็นไหม หนาวอากาศหนาวมากเลยนะต้องใส่หมวกด้วยนะอ่ะไปเทิร์นโอเค โอเค ถอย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 ใช่ไปเล่น พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องเซด้าด้วยนะคะ ทุกคนน้องเซด้าจะอายุ2ขวบแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ แค่ไปซื้อเค้กแล้วก็มาเป่า แล้วก็ ฉลองกับครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เดือนนี้ปีนี้ จริงๆแล้วเดือนเมษายนนี่อากาศจะอบอุ่นแล้วนะคะ อากาศก็จะร้อนแล้วแต่ปีนี้นะคะ อากาศหนาวมาก ดูพยากรณ์อากาศนะพรุ่งนี้นะคะ จะมีหิมะตกด้วย แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หิมะจะตกหรือไม่ตกนะคะพรุ่งนี้เราดูอีกทีหนึ่งนะคะ อะไรเหรอ
Mommy.
อ่ะหนูก็เทิร์นสิ อ่ะอันนี้ไงอ่ะไปสิ
T
อ่ะฮะไปตรงไหน
T
ใช่ ที่นี่นะคะก็จะมีสระน้ำนะคะ ก็นี่ก็ไปอีกมุมหนึ่งในส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้จะอย่างที่บอกนะคะ จะกว้างมาก แล้วก็ที่นี่ก็มีสถานที่หลาย ๆ ที่ให้เด็กเล่นนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้า อากาศดีอบอุ่นนะคะ ที่นี่ก็คนจะนั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ จะไม่มีที่ว่างให้เราได้มานั่งเล่น แล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบนี้นะคะ วันนี้ก็โชคดีไปนะคะ ที่นี่ไม่มีคนก็เงียบแล้วก็มีแค่เซด้ากับแม่เซด้านะคะ นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ดีมาก แล้วก็รอบๆนี้ก็ตอนนี้ก็ดอกไม้ก็ออกเต็มเลยก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคน โอเค ทำอะไรคะลูกเซด้าซ่อมจักรยาน ดู <laughs> ทำอะไรคะลูก หนูใส่เองเหรอคะลูก เซด้าใส่ได้เหรอคะลูก <laughs> จะเป็นที่เหยียบขานะคะ แต่เวลาเขานั่งแล้วก็เอาเท้าถีบๆตรงนี้มันก็จะขวางใช่ไหมคะ ก็เลยเอาออกไว้ตอนนี้เซด้านอนจะใส่เองนะคะ โอเคโอเคนะมามิใส่ให้มามิใส่ให้โอเค เดี๋ยวใส่นี้ให้เซด้าก่อนนะคะ แล้วหนูใส่แล้วก็หนูจะอันนี้ยังไงเหรอคะ ไหนอะเลย ฮะ เซด้าใส่ตรงนี้ ใช่ปะ อ่ะ มามิใส่แล้วไง ใช่ ปั่นได้หรือเปล่า อ่ะให้เซด้าเล่นปั่นจักรยานไปก่อนนะคะทุกคน สนุกของเขานะคะ ก็ตอนนี้เขาโตแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาก็อยากจะออกนอกบ้านทุกวัน เพราะว่าที่บ้านของเยอะมากก็ไม่มีพื้นที่ให้เขาเล่นเหมือนสนามนี้นะคะ ที่นี่ก็จะกว้างใช่ไหมคะ ก็จะเล่นแบบนี้ได้นาน ออกมาก็เล่นได้ 2-3 ชั่วโมงเขาก็ไม่มีเบื่อนะคะ ตอนนี้ก็ จริงๆที่นี่ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน แต่ก็ดูท้องฟ้าที่นี่ก็ยังสว่างอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นอากาศมันเปลี่ยนแล้วก็ ที่นี่ก็จะสว่างไวแล้วก็จะมืดช้ามากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ 2-3 ทุ่มบางทีก็ยังสว่างอยู่นะคะ ก็ดีนะคะ เซด้าก็มีเวลาเล่นข้างนอกบ้านเยอะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ตอนนี้ก็ออกมาได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักก็จะพาเซด้าน้อยกลับไปแล้วก็ ไปกินอาบน้ำกินข้าวนะคะ เซด้าทำอะไรอะคะ เซด้าซ่อมจักรยานเหรอ ฮะ แล้วหนูจะกลับบ้านหรือยัง <laughs> ดูหมวกหนูสินะ <laughs> ฮะ เซด้าทำอะไรอ่ะ หืม หืม โอ้ยดู เด้อใช่ หืม ไหนอะเหรอ นกที่ไหนอะเหรอ นกบายบายด้วยเหรอ
ใช่
ใส่หมวกด้วย ฮะ นกใส่หมวก นกใส่หมวกมีนกใส่หมวกด้วยเหรอฮะ มีนกใส่หมวกด้วยเหรอ ฮะ ใส่อะไรเหรอ ฮะ อืม เสร็จแล้วปุ้มตรงนั้นเหรอ <laughs> เอามือเข้าไปในนั้น โอ้ โอ้ <laughs> เอาถีบไปสิ อ่ะให้แม่เข็นเหรออ่ะเอาขาขึ้นงั้นเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นมามีเข็น เอาขาขึ้นสิ มามีเข็นให้ไงเอาขาขึ้นสิ อ่ะจะถีบป่ะ หืม หืม ไปทางนี้ อ่ะ ปั่นไปทางนู้นเลย ไปแล้ว ถีบไปสิ ถีบไปทางนู้นสิ อ่ะ Let's go. โอเค ฮะ ขึ้นมาเลย อ่ะลงมา มาเลย ลงมา มาไม่พูดเลย หนึ่งสองสาม ไหนแม่ดูสิ หนึ่ง หนึ่ง ลงยังหนึ่ง เอาใช่ป่ะ โอ้ ลงแล้วหนึ่งสองสามยี่
To you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, dear Seda. Happy birthday to you.
happy birthday to
แล้ว
Sedoş, böyle yap bak.
Yaşamazsın sen ölürsün eşeği eşek.
Hadi böyle yap.
Aferin.
Üfle, üfle.
Hadi puf yap.
İşte,
Puf üfte Zeki Seda yap.
işte, işte.
Ay.